สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมสุวัฒน์วรมาลีนะครับกับเรื่องราวของกรณีศึกษาธุรกิจ SME ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับธุรกิจงานผลิตขึ้นรูปครับโดยจะมาพูดคุยนะครับกับท่านผู้บริหารบริษัทหาญเจริญพลาสติก คุณชัยพรเหมะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชัยพรครับช่วยเล่าเรื่องราวนะครับของการตัดสินใจครับในการมาเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับด้านพลาสติกนี้ครับเป็นอย่างไรครับ
ครับ คือเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ งานขึ้นรูปพลาสติกเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยสักเท่าไหร่คือในส่วนตัวผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านเทคนิคมากเท่าไหร่
ครับ
ก็อาศัยว่าได้อ่านหนังสือบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งวัตถุดิบก็เป็นที่ทราบกันดูกันดีอยู่แล้วว่าเราเป็น SME เกิดใหม่ แน่นอนคุณต้องจ่ายเงินสดแน่นอนนะฮะ
จ่ายเงินสดแน่นอนครับครับ
เราก็ต้องอันนี้ผมขอแนะนำไปเลยว่า SME ท่านที่กำลังจะก้าวมาสู่ SME ใหม่เนี่ยนะฮะ อันดับแรกคือการรักษาเครดิตของ SME เอง
อืม ครับขออนุญาตนะครับหยิบเนี่ยครับนี่คือชิ้นงานนะครับของของคุณชัยพรนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราผลิตครบทั้งวงจรเลยนะครับ ทั้งขวดนะครับแล้วก็ทั้งฝาด้วย
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับแนวคิดทางธุรกิจของคุณชัยพรเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะครับไม่ได้ผลิตครบวงจรอย่างแต่เดิม แต่กลายเป็นว่า
ครับ
outsourcing ออกไป
ครับ
ให้ผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ย supply ส่วนต่างๆมาให้
ครับ
คิดอย่างไรครับถึงเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับแนวทางนี้ครับ
เอ่อ แนวคิดอันเนี้ยเพิ่งเกิดเมื่อต้นต้นปีนี้เองนะฮะ เมื่อก่อนเนี้ยของเราทำธุรกิจแบบครบวงจรหมด ตั้งแต่ขวด ฝา
ฝาครับ
นะฮะ ชิงลาเบลเราจะทำเองหมด พอได้แนวคิดมาขั้นต้นมา เราก็พยายามมานั่งคิดว่า เอ๊ะ ผมน่าจะโดดไปอยู่ที่ just in time ดีกว่าไหม
อืม
ผมก็แตกลายออกไป เป็นต้นว่า ผมแนะนำลูกค้าคนหนึ่ง ท่านลองผลิตฝาดู
ครับ
นะฮะ ลูกค้าก็เกิดความไม่แน่ใจว่าผลิตแล้วไม่รู้จะไปขายขายหาตลาดที่ไหน บอกไม่เป็นไร มาขายหาญเจริญ หาญเจริญรับซื้อหมดนะฮะ
อืม
เราก็ตัดเขาเรียกอ่า segment ตัวเนี้ย
ครับ
ออกไปให้อีกคนหนึ่งทำ
แล้วเราลดลายผลิตนี้ออกไปจากโรงงานเราเลย
ลดเลยครับ
ครับ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องคนบ้างนะครับว่า
ครับ
ทำสองคนเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
หาบุคลากรอย่างไรครับมาช่วยทำให้ดำเนินธุรกิจของเราครับ
บุคลากรของวงการพลาสติกในระดับที่มีฝีมือนะฮะ ฝีมือชั้นสูงเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สองร้อย คนในเมืองไทย
ครับ ครับ
เพราะงานวงการพลาสติกเนี่ย บางทีการขึ้นแม่พิมพ์ ความละเอียดอ่อนในการที่ต้องหมั่นตรวจสอบหมั่นเช็คก่อนที่ของมันจะเสียหาย
อืม
เหตุผลเพราะว่า เวลาของเราเดินเครื่องออโต้เนี่ยนะฮะเวลามันเสียหายเนี่ยถ้าเราไม่ไปหมั่นเช็คมันอะไรเนี่ย
อืม
มันจะเสียหายโดยกระบวนการของมันอาจจะเป็นตันสองตันมาทีเดียวกันเนี่ย
อืม
ทีนี้ ผมก็อยากจะฝากแนะนำไปถึงท่านครูบาอาจารย์ที่ที่สอนอยู่วงการพลาสติกเนี่ยนะฮะ
ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกให้เป็นนิสัยสำหรับนักศึกษาที่กำลังจบออกมาจากสถาบัน กระบวนการการผลิตหรือว่าสถาบันผลิตภัณฑ์การยางของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ดีซึ่งผมก็คุ้นเคยกับอาจารย์ที่นั่นหลายท่านผมก็เคยไปสอนนักศึกษาอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยกลับมาเป็นผู้ผลิตรายใหม่แล้วเนี่ยหาลูกค้าอย่างไรนะครับและลูกค้าเนี่ยเขาเชื่อได้อย่างไรว่าเราจะสามารถผลิตสินค้าให้ได้ถูกต้องตามที่เขาต้องการครับ
อันดับหนึ่งคือเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะใหม่ออกสู่ตลาด
อืม
ยังยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลาย
ครับ
เรื่องที่สองคือ เรารักษาสัมพันธภาพระหว่างลูกค้ากับตัวเราไว้ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ดีมาก
ครับอืม
เพียงแต่ว่าเราก็ไปแนะนำว่าเออเดี๋ยวนี้ เราต้องพัฒนาจาก พี อี ขาวขุ่นที่เราเรียกกันว่าขวดขาวขุ่นเนี่ยนะฮะมาเป็นขวดเพชรใสๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สาเหตุเพราะว่าเออสังคมเปลี่ยนนะเพิ่มโอกาสในการสร้างกำไรให้กับตัวเขาเองนะ
อืม
ลูกค้าก็ happy เพราะเราเป็นผู้ไปจุดประกายสิ่งพวกนี้
ครับ ครับ
ถามว่าถ้าเขาโดดลงไปในสิ่งนี้ปุ๊บเขาก็มีกำไรในเมื่อลูกค้าอยู่ได้หารเจริญก็อยู่ได้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อีก concept หนึ่งของผมก็คือว่า เราไม่ได้อยู่ด้วยตัวเราคนเดียวเราอยู่ด้วย
พันธมิตร
พันธมิตรเราอยู่ด้วยพันธมิตรในทางการค้าของเราเสียเป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม มองอนาคตอย่างไรครับจะมีการเติบโตไปอย่างไรอีกครับจากธุรกิจนี้
ถ้าเกิดว่าเราจะหยุดธุรกิจเลยความรู้ซึ่งเราสั่งสมมาเนี่ยมันก็จะไม่กระจายไปอยู่สังคมโดยโดยโดยรวมนะฮะ
อือฮึ ครับ
แนวคิดก็เกิดมาว่าถ้าเรากระจายแนวคิดนี้ออกไปให้ SMEs ย่อยๆ
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็เป็น unit หนึ่งละที่ช่วยประเทศไทยให้เข้มแข็งได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอืม ครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้ประกอบการ SMEs คงจะได้ประโยชน์มากมายนะครับเกี่ยวกับธุรกิจด้านธุรกิจงานผลิตพลาสติกขึ้นรูปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับผู้ประกอบการนะครับเจ้าของบริษัทหาญเจริญพลาสติกครับคุณชยพรเหมาครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผู้ประกอบการ SMEs ได้รับในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลายๆองค์กรนะครับมองข้ามไปนั่นก็คือการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสุภวัฒน์ วรมาลีต้องลาไปก่อนคราวหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกรณีศึกษาธุรกิจ SMEs ใดนั้นต้องติดตามวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ